สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ได้ขับเคลื่อนแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกภายใต้โครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกในภาวะวิกฤตภายใต้บริบทใหม่ New Normal เพื่อยกระดับให้นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือและสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูนเป็นต้นแบบแรงงานสมานฉันท์ไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนายนิยมสองแก้วเป็นประธานเปิดการประชุมภาคีแรงงานและเครือข่ายแรงงานสัมพันธ์ภายใต้โครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกในภาวะวิกฤตภายใต้บริบทใหม่ New Normal ณ ห้องประชุมโชควัฒนาศูนย์อุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูนจังหวัดลำพูน การดำเนินโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วยการประชุมชี้แจงเรื่องการเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในภาวะวิกฤต การรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะ แนวทางในการขับเคลื่อนแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกในภาวะวิกฤตด้วยระบบทวิภาคีภายใต้บริบทใหม่ New Normal การลงนามความร่วมมือระหว่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนหอการค้าจังหวัดลำพูนและสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการนำการบริหารแรงงานสัมพันธ์ที่ดีด้วยระบบทวิภาคีอยู่ร่วมกันแบบสมานฉันท์ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงานและการลงนามแสดงความมุ่งมั่นของสถานประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือและสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน โครงการดังกล่าวมุ่งหวังให้นายจ้างลูกจ้างมีความเอื้ออาทรต่อกันร่วมปรึกษาหารือมีความรับผิดชอบบนพื้นฐานของการทำงานร่วมกันภายใต้กฎหมายซึ่งจะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดจนนำนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือและสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูนเป็นต้นแบบแรงงานสัมพันธ์สมานฉันท์ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยนายจ้างลูกจ้างเครือข่ายแรงงานและองค์กรแรงงาน
การเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์ที่ดีให้มีความยั่งยืน เกิดความสงบสุขในวงการอุตสาหกรรม เป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมบรรยากาศการลงทุน การขยายตัวของธุรกิจ ตลอดจนเป็นผลดีต่อการเติบโตของระบบเศรษฐกิจ และส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การจัดโครงการในวันนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้นายจ้าง ลูกจ้าง เครือข่ายแรงงาน และองค์กรแรงงาน ที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ และสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในสถานประกอบกิจการ
ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ News และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารใหม่ๆนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ